ครับวันนี้จะพาไปเส้นทางบ่อเกลือนะครับ เส้นทางไปบ่อเกลือ มันจะสวยหรูหรืองดงามตาขนาดไหนนะครับ แป๊บนะครับคาดเบลก่อนนะครับ นี่นะครับ เส้นทางไปบ่อเกลือ ฮาลือโหดหน่อย เส้นทาง สุดยอดหน่อย ลองตามดูครับ เดี๋ยวเราจะเจอดอยพับผ้า ดอยพับผ้านะครับ ดอยพับผ้า อันนี้ก็ลงเขาหน่อยนึง ใจเย็นๆนะครับ นี่เจอดอยพับผ้า เจอดอยพับผ้านะครับ ใจเย็นนะครับ ตอนนี้รถ มีรถสวนเยอะ ทางบ่อเกลือมีรถขึ้นรถลงเยอะแยะไปหมดเลยครับ อืม ทางก็จะละโหดหน่อย ธรรมชาติล้วนๆครับ ธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติ เป็นไงครับ ภูเขา ภูเขาลูกเบลเลอร์เลย อืมลองติดตามครับ อันนี้ก็ จะลงเขาแล้วครับเนี่ย จะถึงดอยพับผ้าแล้ว จะลงเขาแล้ว ใกล้จะลงเขาแล้วครับ ใกล้จะถึงดอยพับผ้าแล้วครับ อีกอึดใจ ดอยนี้เขาว่าก็โหดเหมือนกันนะครับ ขับรถมาเที่ยวก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ มันจะสุดยอดมากดูครับ นี่ลงเขานะครับเนี่ย เขาเรียกดอยพับผ้า ดูครับ ดูครับ ดอยพับผ้าครับ นี่หลังชมวิวครับ มันก็เหมือนพับจริงๆอะโค้งไปโค้งมาเลยครับพี่น้อง ดูครับ บ่อเกลืออยู่นู่นเลยนะครับ โอ้ยทาง มันก็จะโหดๆหน่อย โหดๆหน่อย หักศอกนะครับ โค้งนี้อันตรายนะ บอกไว้ก่อนครับ ถ้าจะมาเส้นบ่อเกลือ มันโค้งมาก แต่บรรยากาศนี่บอกว่าได้เลยครับ ดูครับเนี่ย หืม แล้วก็โค้งแล้วโค้งบิดจนพวงมาลัยจนสุดอ่ะ ไปจะถึงแล้วเหลืออีกโค้ง โค้งสองโค้งครับ โค้งนี้ก็ หนักเหมือนกัน บ่อเกลือก็เหลืออีกสิบสองกิโลจากนี้ไป จากดอยพับผ้านี้ไป อืมเห็นไหมครับ โค้งมาก ถ้ามาเช้าๆนี่เกือบจะไม่เห็นถนนนะครับ มันจะเป็นแบบว่าหมอกลงคุมเต็มหมดเลยครับ หมอกจะคุม พ้นแล้วครับพ้นดอยพับผ้าแล้วครับ ย้ำนะครับต้องขับรถระมัดระวังนะครับเส้นทางนี้มันก็ โหดพอควรเหมือนกัน แต่ก็มาได้ ซิวๆครับ รถพันสองพันสามพันห้ามาได้สบายๆเลย เครื่องประมาณเนี้ย ดูป้ายครับดูป้ายคันนี้ บ่อเกลือ บ่อเกลืออีกสิบกิโล โอเคนะครับงั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับทุกคน